ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรามาดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับมาอยู่บ้านสวนนะครับได้บรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับและวิวธรรมชาตินะครับนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลคูสลอดอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบการเดินทางไกลๆนะครับกำลังมองหาที่ดินสักแปลงนะครับใฝ่ฝันนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวิ่งมาดูแลต้นไม้มาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับกำลังดีเลยนะครับของเราก็จะเป็นบรรยากาศคือกลางๆนะครับไม่เปลี่ยวเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เงียบเกินไปนะครับเนี่ยด้านหน้าที่เราเห็นนะครับเนี่ยของเราเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับเป็นชุมชนนะครับ นะครับจากถนนคอนกรีตนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ยครับมานี่นะนี่ครับ นี่ครับ ก็ถึงแปลงที่ดินของเราแล้วครับที่ดินของเรานะครับจะแบ่งแปลงเอาไว้อยู่ห้าแปลงนะครับแปลงเล็กๆนะครับ เนื้อที่จะอยู่ที่สองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับแล้วก็เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งออกไปประมาณร้อยเมตรนะครับเราก็จะไปถึงถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเราออกไปนี่นะฟืบเนี่ยครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะเป็น ถนนทางหลวงชนบทละนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นไฟสามเฟสนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับนะ เราออกไปนี่เลยนะครับ วิ่งออกไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกหกร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับก็คือเส้นที่มาจากอำเภอเสนานะครับก็คือวิ่งตรงเลยนะครับเนี่ยเข้ามาหนึ่งกิโลกับอีกหกร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หกนะครับเส้นที่มาจากตรงไม้ตานะครับไปลาดบัวหลวงนะครับเข้ามาอยู่ที่เจ็ดกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับท่านที่จะไปไหว้พระทำบุญนะครับขอพรที่วัดเจดีย์หอยนะครับก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับถ้าเราจะไปติดต่อธุระนะครับไปที่อำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลนะครับถือว่าเราใกล้ จังหวัดปทุมมากนะครับการเดินทางง่ายนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับของเราจะมีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ อ่ะครับมาดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับเราไปนี่เลยนะครับ ครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเมตรนะครับ แต่ครับของเราจะ แปลงนี้นะครับจะมีอยู่ สองแปลงนะครับ นะครับอันนี้จะเนื้อที่อยู่ที่ สองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับนะลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับเราลึกไปนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเนี่ยลึกหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้ากว้างสามสิบนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ ไร่ละหกแสนเก้าหมื่นนะครับ นะครับราคาถือว่าราคาจับต้องได้นะครับที่ดินไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับถ้าจากปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดตรงช่วง ตรงโลตัสนะครับตรงโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบ สองกิโลนะครับถือว่าเราใกล้มากเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นมาทางถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะครับแล้วก็ที่ดินแถวนี้นะครับ ปีห้าสี่นะครับที่ผมลองเช็คกับชาวบ้านนะครับปีห้าสี่ตัวนี้น้ำไม่ท่วมนะนี่ครับในห้าสี่นะครับของเราตรงนี้ไม่ท่วมนะครับ นะครับถ้าเราปลูกบ้านสวนทำโคกหนองนานะครับ สบายใจได้เลยนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ หลักเขตของเรานะครับ อ่านี่นะครับหลักเขตชัดเจนนะครับและเป็นโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับอ่ะ ฟื้อไปนี่เลยนะครับ หน้ากว้างสามสิบนะครับถือว่า พอดีเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ นะครับของเราก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับครับแล้วก็ถนนนะครับถนนที่อยู่ตรงหน้าที่ดินของเรานะครับอันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ของเราจะได้เป็นคอนกรีตแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับเพราะว่าคอนกรีตนะครับเขาทำเข้ามา ด้านหน้านะครับคอนกรีตนะครับแล้วก็เลย ที่ดินของเราออกไปนะครับก็เป็นคอนกรีตแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทำลาด คอนกรีตนะครับเนี่ยผ่านหน้าที่ดินของเราแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับ ครับแล้วก็แปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็เนื้อที่เท่ากันนะครับอันนี้ก็ สองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ นะครับเนื้อที่เท่ากันนะครับหน้ากว้างก็เท่ากันนะครับหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับมีสองแปลงนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหกแสนเก้าหมื่นนะครับถือว่าท่านใดที่ มองหาที่ดินนะครับงบไม่มากนะครับถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับ ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้ามีเป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับโอ้โหสวยเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับถึงตรงนี้นะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ ครับส่วนด้านแปลงเล็กลงมานะครับหนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับของเราก็ติดถนนสาธารณประโยชน์เหมือนกันนะครับด้านแถบนู้นก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขต ตรงนี้ก่อนนะครับนะนะครับเดี๋ยวแปลงเล็กลงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับนี่นะครับหลักหมุดของเรานะครับช่วง ด้านด้านท้ายของแปลงสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะเนี่ยครับของเราก็จะมาบรรจบกับแปลงหนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับของเขาก็จะเข้ามาจากนู่นมาชนนี่นะครับของเราก็คือถึงตรงนี้นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับผมย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยนะครับ นะครับไปหาตรงถนนนะครับ ความลึกก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับแต่ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เอฟ ซี ต้องนัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับนะว่าจะมาดูที่ดินแปลงแบ่งแปลงมีอยู่ห้าแปลงนะครับที่อยู่คูสลอดนะครับนะครับ เรามาดูชอบแปลงไหนนะครับก็เลือกเอานะครับก็คือยังว่างทั้งห้าแปลงเลยนะครับแต่ส่วนแปลงนี้นะครับ จะพิเศษหน่อยนะครับแปลงนี้นะครับก็คือทางเจ้าของนะครับเขาขุดเป็นแปลงตัวอย่างเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับนี่ครับอันนี้คือขุด เป็นร่องสวนอะไรไว้เป็นตัวอย่างให้ดูละนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับก็จะมีโคกอยู่แล้วก็จะยกเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับ ครับส่วนแปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้างยี่สิบนะครับความลึกก็ยี่สิบนะครับก็คือจากนี้เลยนะครับอ่ะเนี่ยนะ นะครับจากนี้ฟื้บมานี่เลยนะครับถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็คือความกว้างนะครับด้านหน้าด้านท้ายนะครับอยู่ที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ เนี่ยขึ้นไปนี่เลยนะครับขึ้นไปหาด้านถนนนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเช่นกันนะครับ แต่ส่วนแปลงนี้นะ แปลงสองไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับด้านท้ายจะกว้างไปนู่นนะครับนะครับจะไปอยู่ประมาณนู้นนะครับเนี่ยประมาณนู้นเลยนะครับ เนี่ยไปอีกหน่อยนะครับ เนี่ยเลือกดูแปลงไหนได้นะครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับก็เลือกดูเอานะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านถนนนะครับด้านที่ อยู่ด้านฝั่งแปลงเล็กนะครับนะแปลงหนึ่งไร่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้เนี่ยตัวนี้คือเป็นแปลงตัวอย่างนะครับเราก็สามารถที่จะ ขุด แบบแปลงนี้ได้นะครับหรือว่าเราซื้อสองแปลงก็ได้นะครับสองแปลงก็ดีหน่อยนะครับก็จะได้เนื้อที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับของแปลงที่ดินนะครับแปลงนี้จะเป็นแปลงเล็กลงมาแล้วนะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับส่วนนี้คือจะเป็น แปลงตัวอย่างนะครับที่ทางเจ้าของขุดเอาไว้นะครับมีโคกนะครับเนี่ยเอาไว้เวลาเรามานะครับเราอาจจะปลูกต้นไม้นะครับเอาไว้เป็นร่มเป็นเงาหน่อยนะครับหรือว่าจะมีบ้านพักหลังเล็กๆนะครับเวลาเรามาบ้านสวนนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับเนี่ยเอาบ้านบ้านน็อกดาวน์นะครับมาตั้งก็ได้นะครับนี่ครับ ขุดเป็นตัวอย่างนะครับหรือว่าเรา จะซื้อแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็ก็ขายเหมือนกันนะครับ ครับส่วนแปลงนี้นะครับถ้าใครจะซื้อแปลงนี้ถ้าเขาขุดไว้แล้วนะเนี่ยครับ เจ้าของก็ ต้องมาคุยกันนะครับเพราะว่าก็คือแปลงเล็กนะครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ไร่ละหกแสนห้าหมื่นนะครับแต่ทางเจ้าของนี่คือเขาขุดเอาไว้นะครับเนี่ยกะว่าจะ เอาไว้เป็นบ้านสวนนะครับตัวนี้ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าคือเจ้าของก็ ขุดไปอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นนะครับอันนั้นก็มาคุยกันนะครับนะเนี่ยเฉพาะแปลงนี้นะครับ เนี่ยเรามาบ้านสวนนะครับ อยากจะ มี บ้านหลังเล็กๆนะครับเอาไว้ เนี่ยเอามาลงตรงนี้นะครับเนี่ยเอาไว้มองมอง ดูต้นไม้นะครับเอาไว้พักผ่อนหลบร้อนหลบฝนได้ด้วยนะครับอ่ะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหลักเขตของเรานะนี่ครับส่วนด้านแปลงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนถนนนี่นะครับอันนี้เป็นถนนลูกรังนะครับนะครับตัวนี้ เขายกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับนะครับด้านหน้านะครับก็เป็นถนนคอนกรีตเช่นกันนะครับเข้าออกได้อ่าสบายๆเลยนะครับนี่ครับหลักเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเสาเขตชัดเจนนะครับเนี่ยหลักเขตของเรานะครับ
ใช่ครับเขตหลักสี่ลาดพร้าว
<laughs> ทีมงานผมนะครับงานไม่ทำหาแต่เรื่องนะครับนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราไปนี่นะครับครับหน้ากว้างนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับไปนี่ยี่สิบนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวเนี้ย เราก็ตรงไปนี่เลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ นะครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับกำลังพอดีเลยนะครับครับแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับของเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ ลำรางนะครับนะลำรางที่เขาส่งน้ำมานะครับเวลาเราอยากจะดึงน้ำเอาไว้ทำนาทำสวนทำเกษตรนะครับเนี่ยครับ เขาก็จะมีน้ำที่ส่งมานะครับเราก็สามารถที่จะดึงน้ำนะครับมาเอาเข้ามาทำนาทำสวนอะไรรดต้นมงต้นไม้ของเราได้เลยนะครับนะครับหรือว่าเราขุดบ่อเอาไว้นะครับเก็บน้ำเอาไว้นะครับช่วง หน้าแล้งนะครับเราก็ได้มีน้ำของเราเองนะครับ ไว้รดต้นไม้ของเราได้นะครับ เนี่ยขุดบ่ออาจจะขุดให้ใหญ่ ใหญ่กว่าบ่อลูกนี้หน่อยนะครับก็ได้นะครับเราสามารถที่จะใส่ไอเดียใส่ความที่เราชอบสไตล์ที่เราชอบนะครับใส่ไปได้เลยนะครับอันนี้คือแค่ขุดไว้ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับ นะครับแล้วก็จากนี้อ่ะผมหมุนตัวนะนี่ครับ ครับแปลงนี้นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบนะครับครับด้านแถบนี้นะครับจะมีอยู่สามแปลงนะครับ แปลงละหนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับนะครับก็จะแบ่งเป็นแปลงเอาไว้นะครับเลือกดูได้เลยนะครับชอบแปลงไหนนะครับท่านใดที่ งบไม่มากนะครับก็แปลงนี้ก็พอดีนะครับหรือว่างบ เยอะหน่อยนะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับฝั่งโน้นจะสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับฝั่งโน้นจะขายอยู่ที่ไร่ละหกแสนเก้านะครับเพราะว่าฝั่งโน้นถนนคอนกรีตจะมาแล้วนะครับก็ต้องบอก เอฟ ซี ตรงๆนะครับฝั่งนี้นะครับถนนก็จะ เนี่ยครับตามสภาพเนี่ยนะครับนะนี่ครับ นะครับถือว่ากำลังดีนะครับครับแล้วก็ด้านนี้นะครับที่หันหน้า ออกมาทางถนนเนี่ยครับของเราด้านแถบนี้นะครับจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนะด้านฝั่งนี้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ชอบลมทิศใต้นะครับเข้าหน้าบ้านนะครับเนี่ยด้านนี้ก็ได้นะครับ นะครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือ วิวทุ่งนานะครับสำหรับท่านที่ ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับ หรือว่าเรามีเพื่อนนะครับเราก็สามารถแนะนำเพื่อนมาได้นะครับซื้อติดกันไปเลยนะครับเพื่อนของเรานะครับเนี่ยสามแปลงรวมกันไปเลยนะครับก็ดีก็เป็นอาณาจักรของเรานะครับของเราและของเพื่อนนะครับไม่มีคนอื่นมา เจือปนหรือว่าไม่มีคนอื่นมานะครับก็ดีเลยนะครับเนี่ยเราซื้อรวมกันไปเลยนะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องนะครับอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่ครับออกไปนิดเดียวนะครับที่เรามองเห็นเคนนี่นะนี่ครับนี่เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับนะ ครับนี่นะครับเคนที่เราเห็นด้านนอกนะครับอันนี้คือเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับก็คือตรงถนนที่ รถบรรทุกวิ่งเยอะๆเลยนะครับก็คือรถบรรทุกนี่จะวิ่งมาจากทางอำเภอเสนานะครับไปลาดบัวหลวงนะครับไปทางไม้ตานะครับนี่นะครับ ที่เรามองเห็นเคนด้านนอกนั้นเลยนะครับนะนี่ครับได้เห็นถนนนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ครับอันนี้นะครับหลักเขตของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่รอบๆนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงแปลงด้วยนะครับมีอยู่ห้าแปลงนะครับแปลงเล็กนะครับหนึ่งไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะครับขายอยู่ที่ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น นะครับแต่ส่วนที่เป็น ตรงโคกที่รถกระบะจอดนะครับที่ขุดเป็นตัวอย่างไว้นั้นอันนั้นก็มาคุยกันอีกทีนะครับนะนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาบอกแล้วนะครับก็ขุดไปอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ต้องบอกตรงๆนะครับ แล้วก็ส่วนแปลงด้านแถบโน้นนะครับ สองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับด้านแถบโน้นจะเป็นถนนคอนกรีตละนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ หกแสนเก้าหมื่น นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ